มาดูแนวโจทย์ข้อนี้กันเลยค่ะ สามเหลี่ยม เอ บี ซี มีมุม A เจ็ดสิบห้า องศา มุม B กับมุม C ลบกันได้ สิบห้า องศา ถ้า เอ ดี เท่ากับรูทสาม จงหาว่าด้าน เอ บี ยาวเท่าไหร่ มาสังเกตตรงนี้นะคะ ตรงนี้เป็นสามเหลี่ยมมุมฉาก เราอยากได้ด้าน เอ บี ด้าน เอ บี ตรงนี้เป็นด้านฉาก อ่ะ เราเขียนไว้ก่อน ส่วนรูทสาม ถ้าเราหามุมตรงนี้ได้นะคะ มุม B รูทสาม ก็จะเป็นด้านตรงข้ามมุมนะคะ มีข้ามมีฉาก เราไปนึกถึงอัตราส่วนตรีโกณนะคะ เราจะใช้ฟังก์ชันไซน์ในการหาความยาวด้านนะคะ ตรงนี้ขอตั้งชื่อเป็นมุม x นะคะ ฉะนั้น sin x จะเท่ากับข้ามส่วนฉากก็คือรูทสามส่วนด้วยด้าน เอ บี งั้นก่อนที่เราจะไปหา เอ บี น้องต้องไปหามุมให้ได้ก่อนนะคะ จากโจทย์ให้มานะคะว่ามุม B กับมุม C ลบกันได้ สิบห้า มุม C ในที่นี้ขอตั้งชื่อเป็นมุม y นะคะ เราก็ตั้งสมการเลยค่ะ x ลบ y เท่ากับ สิบห้า องศา จากนั้นจะต้องมีอีกสมการหนึ่งเพื่อมาแก้สมการหาค่า x ค่า y นะคะ ตรงนี้เป็นรูปสามเหลี่ยม เรารู้ว่ามุมภายในบวกกันต้องได้ หนึ่งร้อยแปดสิบ ตรงนี้เอาไปแล้ว เจ็ดสิบห้า ฉะนั้นที่เหลือ สอง มุมนี้ก็ต้องบวกกันแล้วได้ หนึ่งร้อยห้า จึงจะรวมกันแล้วได้ หนึ่งร้อยแปดสิบ นะคะ เราก็เขียนเลยว่า x บวก y เท่ากับ หนึ่งร้อยห้า ค่ะ ตั้งเป็นสมการที่ หนึ่ง กับสมการที่ สอง เราจะหามุม x นะคะ ตรงนี้เราต้องกำจัดตัวแปร y งั้นตัวแปร y ตรงนี้อยากให้มันหักล้างกันก็ต้องเอาสมการมาบวกกัน เราก็เขียนเลยค่ะ สมการ หนึ่ง บวกสมการ สอง นะคะ x บวก x ตรงนี้ได้ สอง x ลบ y บวก y หมดนะคะ สิบห้า บวกกับ หนึ่งร้อยห้า ตรงนี้ได้ หนึ่งร้อยยี่สิบ แก้สมการน้องจะได้ x เท่ากับ หกสิบ องศาค่ะ พอได้มุม x แล้วเราหาค่า เอ บี ได้จากฟังก์ชัน sin เลย อ่ะ เราก็แทนค่าเลยค่ะ sin หกสิบ เท่ากับ รูทสามส่วน เอ บี ค่ะ sin หกสิบ คือ รูทสามส่วนสองนะคะ เท่ากับ รูทสามส่วน เอ บี น้องเทียบได้เลย ตรงนี้ด้านบนเป็นรูทสามเหมือนกัน ฉะนั้นเราสรุปได้เลย เอ บี ก็คือ สอง นั่นเอง ตอบแล้วค่ะ เอ บี เท่ากับ สอง หน่วย เรียบร้อยเลยค่ะ